私は支配者よ。私の意志に従わぬ者は排除するわ。行くわよ。そのままじっとしててちょうだいね。本当に素晴らしいわ。欲望の力というものは。
ทุกคน <laughs> โอเคค่ะเนาะก็สวัสดีค่ะ เย้ วันนี้ก็มาอยู่ข้างหน้าเหมือนเดิมพบกับหมาเห่านะ โอเค วันนี้เรามาอยู่ในช่อง FahRevo Treetanon นะคะ วันนี้เรามาอยู่ในเกม Sword Art Online Unleash Blading ค่ะ ซึ่งนั่นแหละค่ะท่านผู้ชมหมาเห่าอีกแล้วนะคะ โอเค ในวันนี้นะคะ ก็กลับมาการสุ่มกาชาทุกคนแต่แบบ ตัวรอบนี้คือแบบเฮ้ยตกใจเหมือนกัน ตอนแรกคิดว่ามิโตะมาในชุดคริสต์มาส คือแบบตอนแรกที่เรานะสำหรับเราคือแบบเฮ้ยมันคล้ายกันมากเลยแต่คนที่มารอบเนี้ยก็คือแอดมินิเซเปอร์ทุกคน นี่ค่ะ โอ้โห แล้วก็โอ้โหเฮ้ยทุกคนเราเพิ่งสังเกตว่าตรงมือของแอดมินก็คือแบบว่ามีคิริโตะอาริสแล้วก็ยูจิโอตอนเด็กด้วยอะน่ารักมากค่ะทุกคนแต่ก็โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะคะว่า scout detail เป็นยังไงนะ โอเค แต่ว่าเน็ตการอ่านรอบนี้น่าจะโอเค <laughs> แล้วก็ตอนนี้ก็คือแอดมินรอบนี้นะคะ ไม่ limited นะทุกคนก็คือมันอยู่ติดตู้แน่นอนทุกคนถ้าใครยังไม่ได้ก็อย่าเพิ่งแบบเสียใจไป เพราะว่ามันอยู่ติดตู้แน่นอน แล้วก็เหมือนได้ยินมาว่าตัวการสุ่มอะไรนะกาชา step 7ก็เหมือนเดิมแล้วมันจะไม่การันตีเหมือน 2 ปีแล้วเนาะทุกคน โอเค มาค่ะ ก็ชื่อของชุดนี้ก็คือ Memories in the Snowy Skin นะคะ Skis Skis นะคะ ก็โอเค ก็คือ status ก็จะมี Break Assault แล้วก็ Enchant ปกตินะคะ ซึ่งไอตัวเบรกเนี่ยก็จะเป็นตัวของโจมตีด้วยน่าจะ rapier ใช่ไหม rapier จริงด้วย แล้วก็คือโจมตีแบบฟันนะคะเดี่ยว แล้วก็จะเพิ่ม heal นะคะทั้งหมด แล้วก็ Incarnate Break 50%สำหรับสายเบรกนะคะ Assault ก็คือ ก็โจมตีแบบแข็งแรงค่ะ แข็งแรงมากนะคะ คือโจมตีเดี่ยวนะ แล้วก็เหมือนจะมีอะไรนะ Inflict Full Bet for ประมาณ 3 เทอม อันนี้ไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะ ถ้าเราแปลผิดขออภัยด้วยนะ แล้วก็ตัว Enchant ก็จะเพิ่ม Attack 15% สูงสุด 30% สำหรับ 2 เทอม เพิ่มกายภาพเนาะ เพิ่มกายภาพทั้งหมด 25% สูงสุด 50% สำหรับ 4 เทอม แล้วก็จะสามารถเขาเรียกว่านะ เหมือน character attack อะแบบ physical ก็คือ กายภาพเหรอ สำหรับสีเหลืองอันนี้ไม่มั่นใจมันแปลว่าอะไรจะขออภัยด้วยนะคะ ส่วน Special Partner ก็คืออลิสนะคะทุกคนเนาะ โอเค ต่อมาก็จะเหมือนเป็น pick up ธาตุดินขึ้นนะคะ เรารู้สึกว่า rank รอบเนี้ยมันเล่นได้ต่อหนึ่งโลกแล้วก็รู้สึกพลาดมาก แล้วก็เดี๋ยวเราไปเล่นใหม่ก็ได้ <laughs> โอเค ในเมื่อเป็นการเสียเวลาทุกคนเดี๋ยวเราจะมาสุ่มกาชากันเลยดีกว่านะคะ แล้วก็ <sighs> ช่วงนี้ก็ขออภัยอย่างยิ่งด้วยนะคะ เพราะว่าอาจจะไม่ได้ stream ในช่วงนี้นะทุกคน แต่ถ้า stream เราพอเมื่อไหร่เราก็จะกลับมาแน่นอนค่ะ แต่ว่าช่วงนี้เดี๋ยวเราจะทำเป็นคลิปวิดีโอไปก่อนนะคะทุกคน โอเค มาเรามาสุ่มกันได้เลยดีกว่า ถึงแม้ว่าเราจะสุ่มได้แค่ step เดียวก็เถอะสำหรับ ID หลักนะคะ นี่มาสุ่มใน ID หลักเลยนะทุกคน <laughs> โอเคมาเดี๋ยวเรามาลุยกันเลยดีกว่านะ ถามว่าได้ดีไหมดีค่ะ แต่ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไร เพราะว่ามันแค่ตัวแบบธรรมดา ไม่ใช่ตัว limited นะทุกคน เดี๋ยวสักวันยังไงเขาก็ต้องออกมานะ รู้สึกค้างอย่างงี้ <laughs> เพราะว่าตู้ชิโน่เราก็ไม่ได้
お待たせいたしました。何階をご利用でしょうか。
คือแบบปกติไม่เคยออกสีฟ้าตอน step หนึ่งให้เราเลยเหรอ
かしこまりました。
ID หลักอะ
System call.
ID
Generate aerial element.
เราจะไม่ออก step หนึ่งเหรอแล้วว่านัดสี่
First element.
นั่นไงว่าแล้ว ช่วยออกแบบ peak ๆหน่อย เฮ้ย เดี๋ยวนะ ออกแบบ peak ๆจริงด้วย แต่ใส่อย่างนี้ไม่น่าจะอำนวยให้เราสักเท่าไหร่นะคะทุกคน อ่ะ เราจะกดไปเรื่อยๆค่ะ step เดียวดูสิมันจะได้หรือเปล่านะ 3 ดาวแล้วหนึ่ง 3 ดาวแล้ว โอ๊ย คิริโตะ เราว่ากด skip ได้แล้วมั้งเนี่ย โอ้โห อ๋อ แล้วก็เหมือน step 2เนี่ยก็เป็น 250 เพชรนะคะ โอ้โห แล้วออกกับการแบบว่าออกหลุด rate มาให้เราเนี่ยนะ <laughs> โอเค ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรค่ะ ก็ไม่เป็นไรเนาะ เพราะว่าตัวนี้เป็นตัวธรรมดานะคะ ก็ไม่ได้ซีเรียสมาก แต่ก็ นั่นแหละทุกคน ไม่เป็นไร อ่ะ โอเค งั้นก็เดี๋ยว เราจะมีการสุ่มใน ID ลองแน่นอนค่ะ ถ้าอาจจะสุ่มแค่ประมาณ ไม่กี่ step เหมือนกันค่ะ เพราะว่าเพชรมันก็น่าจะจำนวนจำกัด แล้วก็อาจจะเก็บไว้ให้อีเวนต์อื่นด้วยนะคะ ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรค่ะเนาะ แล้วก็เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราขอตัวไปก่อนนะคะ ทุกคนเนาะ เดี๋ยวก็ อ่ะ เกลืออีกแล้วสินะเนี่ย แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่า ถ้าดีนะทุกคนคืออีเวนต์อะก่อนที่จะจบคลิปจริงๆนะคะ คืออีเวนต์อะมันเป็นประมาณนี้เลยอะค่ะทุกคน เนี่ยค่ะ มันก็จะต่ายแบบมี stage 1ก็จะมีทั้งหมด3บอสนะคะ ก็เหมือนประมาณเหมือน คาร์ดิโนอะเหมือนแบบต่ายหออะประมาณนั้นนะคะ อารมณ์ประมาณนั้นแต่ว่า คือถ้าสมมุติเราแบบ เล่นมากไปแล้วก็ reset ได้นะทุกคน แต่ว่าเดี๋ยวเราว่าจะไป reset ใหม่เพราะว่าเผลอไปใช้ทีมเก่งจริงๆ <laughs> เผลอไปใช้ทีมเก่งจริงๆ ทุกคนก็เลยไม่พลาดแล้วไม่เป็นไรแล้วนะคะ แล้วก็ นั่นแหละค่ะ ประมาณนี้ โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปก่อนนะคะทุกคน เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปสุ่มใน ID รองนะคะ <laughs> สุ่มใน ID รอง ใช่ค่ะ เดี๋ยวเราไปสุ่มใน ID รองกันนะคะ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าทุกคน เดี๋ยวเพราะว่าคลิปเนี้ยจะแบ่งเป็น2 part ก็คือ part ID หลักกับ ID รอง อันนี้ก็คือ ID หลักนะทุกคน โอเค เราไปเลย บ๊ายบายค่ะ ไปแล้ว <laughs> บ๊ายบายค่ะทุกคนเนาะ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ช่องเราด้วยนะคะ เห็นความเกลือของเราแล้วก็อย่าลืมกดติดตามให้เรานะคะทุกคน ไปแล้วค่ะเอาจริงทุกคนที่ออก4ดาวเนี่ย เราอัดหน้าบ้านทุกคน ไปแล้วค่ะ